สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้าสาวโคราชมาอีกแล้ว Madame บ้านนอกบ้านนอกนอกนะพี่น้องจ๋านอกอีหลีจ้ะวันนี้ฉันก็สิมาแชร์ประสบการณ์กว่าจะมาได้แต่งงานกับพ่อใหญ่ฝรั่งเนาะพี่น้องจ๋าจากตอนที่แล้วเนาะพี่น้องจ๋าฉันบอกไว้ว่าฉันได้บินจากสนามบินสุวรรณภูมิเนาะพี่น้องจ๋ามาสนามบินฮอลแลนด์สนามบินอัมสเตอร์ดัมเนาะพี่น้องจ๋าฉันได้บินมาถึงสนามบินอัมสเตอร์ดัมก็โดนกักโตเนาะพี่น้องจ๋าจากที่ว่า ตม. อัมสเตอร์ดัมมาถึงเขาถามหยังฉันก็ตอบบ่ได้จักคำภาษาอังกฤษ ฉันก็เว้าบ่ได้เนาะพี่น้องจ๋าเขาถามหยังฉันก็บ่รู้ฉันก็ถือมาแต่เอกสารที่เอกสารทุกอย่างมันเป็นภาษาเยอรมันเนาะพี่น้องจ๋า <coughs> เสียงสิแหบจักหน่อยเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวนี้อากาศเปลี่ยนจ้ะอากาศฝนตกแน่สิเนาะพี่น้องจ๋าก็เป็นปกติก็เสียงก็สิแหบจังซี่จ้ะแหบนิดนึงเด้อพี่น้องพูดถึงที่ฉันมาถึงสนามบินอัมสเตอร์ดัมแล้วเขาก็มาส่งฉันถึงสามีจนสามีรับกลับเนาะพี่น้องจ๋าสามีฉันก็ขับรถจากอัมสเตอร์ดัมมาเยอรมันเป็นประเทศที่ข้ามแดนกันนะพี่น้องจ๋าคือสามารถขับรถผ่านมาได้เนาะสามีก็คือขับรถประมาณ 3-4 ชั่วโมงอะพี่น้องจ๋ามาถึงเยอรมันมาถึงเยอรมันครั้งแรกตอนที่ฉันอยู่ฉันบ่ได้ตอนที่ฉันมาครั้งแรกฉันบ่ได้อยู่โวโนงเนาะพี่น้องจ๋าฉันอยู่บ้านหลังเก่าพ่อใหญ่ตอนนั้นพ่อใหญ่ยังบ่ได้ขายบ้านก็มีบ้านเป็นบ้านหลังหนึ่งก็สองชั้นเนาะพี่น้องจ๋าสองชั้นมีห้องนอนสองห้องมีห้องทำงานห้องหนึ่งแล้วก็มีห้องนอนเนาะพี่น้องแล้วก็ข้างล่างข้างบนจะมีห้องนอนห้องทำงานห้องนอนสองห้องหม้องเฮ็ดงานเนาะพี่น้องแล้วก็ห้องน้ำแล้วข้างล่างเป็นห้องครัวห้องโวโนงหม้องนั่งเล่นแล้วก็ข้างล่างก็สิเป็นเคล่าก็สิใหญ่พอการอยู่พี่น้องจ๋าบ้านหลังเก่าเนาะนั่นคือตอนที่ฉันมาแรกฉันได้อยู่บ้านหลังเก่าก็เฮ็ดงานก็งานบ้านก็หลายชั้นอยู่พี่น้องจ๋ามาช่วงแรกๆบ่ได้อยู่โวโนงจังสิบ่ได้อยู่ห้องคือตอนนี้เนาะพี่น้องจ๋าฉันมาอยู่เยอรมันครั้งแรกสามีเฮ็ด รับจ้าง เอ้ย จ้างเขาเฮ็ดวีซ่าท่องเที่ยวให้เด้อพี่น้องจ้ะ ครั้งแรกฉันสิบ่รู้เรื่องหยังดอกจ้ะ ว่าเขาให้เฮ็ดจั่งใด คือจ้าง สามีจ้างจ้ะ ดังที่ฉันเว้าไว้เนาะ มาครั้งแรกสามีบอกว่าให้ฉันไปเรียนภาษาพะนะพี่น้องจ๋า โอ้ย พี่น้องจ๋า ตอนอยู่เมืองไทยฉันก็แค่เบิ่งในยูทูบ เพราะไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะ ฉันเบิ่งยูทูบคร่าวๆ R ถึง Z ท่อง R ถึง Z ได้ส่ำนั้นพี่น้องจ๋า มาอยู่เยอรมันให้ฉันไปเรียนภาษาเยอรมันพี่น้องจ๋า แต่ว่าไปเรียนนี่เรียนแบบว่าจ่ายเองนะพี่น้อง แบบพรีวาท แบบไปจ่ายเอง แบบไปเรียนร่วมกับพวกอพยพนะพี่น้องจ๋า พวกอพยพเขาก็สิไปเรียนหนังสือคือฉัน ฉันก็ไปเรียนพี่น้องจ๋า มันเป็นไปเรียนหนังสือทั้งน้ำตาพี่น้องจ๋า เป็นหยังบ่ว่าทั้งน้ำตา เพราะฉันบ่รู้เรื่องหยังเลย ภาษาอังกฤษฉันก็บ่ได้ ให้ฉันไปเรียนหนังสือ ไปเรียน ครูถาม ครูให้อ่านอิหยัง ฉันก็อ่านบ่ได้ ครูถามหยังฉันก็ตอบบ่ได้ แต่ว่าเขาก็มีความพยายามนะพี่น้องจ๋า คนสอนภาษาอยู่นี่ เขาเห็นเฮาเว้าบ่ได้ เขาก็สื่อสารภาษาอังกฤษ แต่เผอิญพี่น้องจ๋า ข้อยเว้าภาษาอังกฤษบ่ได้ แฮ่งแต่หนักไปใหญ่พี่น้องจ๋า ข้อยไปเรียนทุกมื้อทุกมื้อ สามีก็ เพราะว่าช่วงนั้นสามีฉันยังไปเฮ็ดงานอยู่เนาะ แกก็สิไปส่งตอนเช้า ไปส่งไปโรงเรียนตอนเช้า คือว่าบ่ายโมง แกก็สิไปรับ แกสิไปรับฉัน คือโรงเรียนเลิกแล้วพี่น้อง ฉันก็ไปเรียนทั้งน้ำตา เพราะบ่รู้หยัง A B C หยังฉันยังบ่ฮู้ แค่ฉันเบิ่งในยูทูบซื่อๆ พี่น้องจ๋า แต่ก็เป็นหยังสามีฉันจึงให้ฉันไปเรียนพี่น้อง เพราะว่าสามีฉันย้านเฮ็ดวีซ่าบ่ผ่าน เพราะว่าฉันบ่เคยไปไส บ่เคยออกนอกประเทศ แกก็เลยแนบหนังสือว่า แนบประมาณว่า ฉันมาเรียน มาท่องเที่ยวพร้อม มาเรียนอยู่เยอรมันพร้อมนะ แล้วพี่น้อง แกก็เลยแนบเอกสารนั้นไป แต่ฉันคิดว่ามันบ่เป็นผลดอกพี่น้อง แต่นี่คือความคิดของสามีฉันนั่นนะ ว่ามันสิได้ผ่าน แต่ฉันคิดว่าบ่เป็นผลดอก เมื่อสามีฉันได้ไปลงทะเบียนเสียเงินอิหยังแล้ว แกก็เลยให้ฉันไปเรียนนะพี่น้องจ๋า ฉันก็ไปเรียน ก็เรียนบ่ฮู้เรื่องดอกจ้ะ ก็นั่งฟังเขา เบิ่งเขา แต่ก็โชคดีตอนที่ว่าเพื่อนในร่วมห้องพี่น้อง คนต่างชาติเด้อจ้ะ แต่เขาใจดี ใจดีหมายความว่า เขาซอยเฮาทุกอย่างอะพี่น้อง เขาซอยคอย อันไหนเฮาบ่ฮู้เขาก็บอก ก็สอนเฮา แต่พี่น้องจ๋า ในการที่เฮาบ่รู้ภาษาเลย แค่ได้เรียนในยูทูบนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ไปเรียนกับหนังสือเล่มหนึ่ง มันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยพี่น้องจ๋า เป็นเรื่องที่แบบ ฉันเป็นเรื่องที่แบบว่า โอ้ ฉันต้องนั่งฮ้องไห้อะพี่น้องจ๋า เพราะฉันบ่รู้เรื่อง แล้วมันเป็นเรื่องที่กดดันฉัน แต่ครูในห้องก็เข้าใจว่า ฉันบ่ได้มาแบบว่าฉันจบ RI แล้วมาเรียนนะพี่น้อง เขาเข้าใจฉัน เขาก็เลยว่า เอาจั่งซี้ซะเธอ เธอก็นั่งฟังหมู่ไปกัน เธอบ่ได้ก็คือ อันใด เธอก็นั่งฟังหมู่ เบิ่ง ฟังหมู่ เบิ่งหมู่เขาไปเรียนแบบใดนะพี่น้อง ครูก็ปล่อยฉัน แต่ก็เป็นบางครั้งที่เขาก็ถามฉันแหน่ ถามฉันแหน่ แล้วก็ฉันตอบบ่ได้ ครูก็ซอยจั่งซี้นะ ก็ให้มันแบบว่า เหมือน ให้ฉันมีส่วนร่วมในการเรียนมั่งนะพี่น้อง คือจั่งนั้น แต่ก็บ่ได้บังคับว่าเธอต้องได้ เธอต้องอันนี้นะพี่น้อง ฉันก็เรียนตามหน้าที่ของฉัน เพราะว่าสามีก็ได้เสียเงินไปแล้ว ฉันก็ไปเรียนนะพี่น้อง ก็ฟัง ฟังเขาไป ก็ตามที่เฮาฮู้อะพี่น้อง เอาจริงก็บ่รู้ดอกจ้ะ แล้วมีหลายคนก็ถามว่า เธอเว้าภาษาบ่ได้ เธอคุยกับสามีได้จั่งใด เพิ่นน่ะ พี่น้องจ๋า ฉันก็บ่รู้กันว่าฉันอยู่กับสามีฉันได้ในช่วงแรกเด้อพี่น้อง อาจสิว่าอยู่นำกัน อยู่นำกันแล้วก็ภาษากายกับสิ่งแวดล้อมในการคุยกัน จั่งว่าฉันสิกิน ฉันก็อาจสิเว้าบ่เบิดประโยคนะ ภาษากินบ้านเขาก็ essen ก็สิว่า essen แล้วก็ซี้ใส่อันนี้ อันจะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก็บ่ได้เว้าเต็มประโยคจั่งซี้นะ ฉันก็ศึกษาในยูทูบนิดๆหน่อยๆ อย่างว่า เธอสิกินนี่บ่ ก็ประมาณซี้ใส่สิ่งนี้ก็ฮู้เรื่องกันจั่งซี้พี่น้องจ้ะ ที่ก็ แล้วฉันมาใหม่ๆ โทรศัพท์ก็บ่มีอินเทอร์เน็ตเด้อพี่น้องจ้ะ เพราะว่าฉันมา 3 เดือนบ่มีอินเทอร์เน็ต บ่มีซิมการ์ดอิหยังเลยพี่น้องจ้ะ เพราะว่าสามีฉันก็บ่ได้ซื้อให้เนาะ นอกจากมาบ้าน จึงสิได้ใช้โทรศัพท์ได้อะพี่น้องจ้ะ เอาพี่น้องจ้ะ ฉันต้องไปเฮ็ดงานแล้ว เดี๋ยวมาคุยกันต่อเด้อจ้า